สวัสดีครับพบกับผม Mr3PM นะครับ วันนี้จะมารีวิวยามาตะนะครับ ที่พูดไว้เมื่อ สาม คลิปที่แล้วนะครับ ว่าจะรีวิวแต่ไม่ได้รีวิวสักทีนะครับ รอบนี้ได้มารีวิวสักทีนะครับ คลิปอาจจะลงช้าหน่อยครับ เพราะว่าช่วงนี้มีธุระนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดล่ะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หลังจากนี้นะครับ ถ้าพูดผิดอะไรไป หรือมีอะไรแนะนำก็เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่มีคนดูค่อนข้างที่จะเยอะแล้วครับผมมีกำลังใจมากเลย แล้วก็มีคนเขียนคอมเมนต์ต่างๆ นานานะครับผมเข้าไปอ่านแล้วเข้าไปตอบนะครับ ก็เป็นความรู้ที่ดีมากนะครับสำหรับคนที่มาแนะนำผมว่ามันเปิดอย่างนี้ เอาสรุป อี พี ที่แล้วผมเปิด ผมเกลือนะครับ ผมเกลือมากด้วย <laughs> โอเคครับโอ้เพิ่งรู้ตัวไม่น่าดีใจ แต่ก็โอเคมันมันก็ดีใจไปแล้วเนาะผมก็ดีใจที่จะได้มานะครับ ตัวนั้น โอเค เรามาดูยามาตะกันเลยดีกว่า ยามาตะของผม เลเวลห้านะครับ ดาวหรือดาวห้านะครับ ขึ้นดาวหกไม่ได้ครับ เศษไม่มีจริงๆหมดครับ ไปอัพตัวมั่วนะครับ แนะนำอย่าอัพตัวมั่วนะครับ ให้อัพตัวที่เราใช้ก็พอนะครับ หลายคนอาจจะรู้ skill ของยามาตะเรียบร้อยแล้วนะครับ
これで自由に力を使えるね。
ก็จะจะไปอธิบายเพิ่มนะครับ อธิบายแบบเร่งรัดเลยนะครับ skill ของยามาตะนะคือจะสุ่มสามทำ damage สามตัวนะครับ สุ่มในทั้งสนามอีกฝ่ายทำ damage สามตัวนะครับอ่าสามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีโอกาสอีกหนึ่งอีกหกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้เป้าหมายติดมึนงงด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเองจะเป็นติดมึนงงเหมือนกันนะครับ หรือเป็นลมนะครับที่เขาเขียนมานะครับ แต่คือพูดง่ายๆคือติดมึนงงแล้วก็ติด stun นะครับ หยุดตีเป็นหนึ่งรอบนะครับ แต่มันจะมีอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์เสริมนะเขาเรียกว่าสร้อย ผมขอเรียกพวกนี้ว่าเป็นอุปกรณ์พวกพวกสร้อยดีกว่า พวกสร้อยพวกแหวนนะครับ หรือผ้าคลุมนะครับ เป็นได้มาจากการเปิดเปิดหาจากอุปกรณ์หรือโชคดีได้มาจากจากที่ต่างๆนะครับ แต่อันนี้ผมได้มาจากการเติมเงินสามร้อยบาทนะครับ แต่ผมเติมที่นี่มาสองร้อยโคนเนาะ เติมสามร้อยบาทจะได้อุปกรณ์ชิ้นนี้มานะครับ ช่วยป้องกันยามาตะที่ติดเอฟเฟกต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดมึนงงหนึ่งรอบนะครับ คือเราจะไม่ติดมึนงงแน่นอนนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์ชิ้นนี้ใช้อยู่ ถ้าแนะนำให้เติมเติมราคาสามร้อยบาทดีกว่านะครับ เพราะได้อุปกรณ์ชิ้นนี้มาด้วย แต่ถ้าใครมีแล้ว เติมร้อยเดียวก็พอครับ มีค่าเท่ากันนะครับ แล้วอาวุธผมใช้เป็นเพิ่มอัตราแม่นยำอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ช่วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ผมมันเป็นเอฟเฟกต์นะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ผมก็ติดเอฟเฟกต์แล้วก็เอาอุปกรณ์อ่าไอเทมชิ้นอื่นก็ได้มาจากการเติมแพ็คของยามาตะนะครับ ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ผมจะเอาไปเล่นใน พี วี พี นะ ทีมของผมก็ ทีมของผมเป็นทีมโล่วิญญาณนะครับ เป็นตัวตัวที่ผมเพิ่งได้มา ผมลองมาใช้ดูค่อนข้างเอโอเคนะครับ เพราะมันมีอมตะนะครับ โอเค ของเขา หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ผมมีตั๋วอยู่แค่สี่ใบนะครับ เขาเมื่อกี้เขาเอาเพนเพนขึ้นหน้าใช่ไหมผมเอาแท้งลงก่อนเลย เดี๋ยวเราเล่นแบบเร็วๆเนาะ นี่ครับผมเอาตัวนี้ลงมาบัฟให้ให้ยามาตะผมก่อน แล้วเขาลงมาอย่างนี้ ผมก็ใช้ยามาตะลงต่อ แล้วยามาตะผมจะได้โอกาสตีประมาณสองรอบนะถ้าจะไม่ผิดนะ โอเค แล้วก็ใช้น้องมิยุกิลงมา โอ้ โดนโดนจุก ก็คืออจุก หิวก่อน โอเค ไม่ตายครับไม่ตายแน่นอนครับการันตีครับ เฟย่าผมอ่าดาวยังแค่สามดาวนะครับผมเลยยังไม่ใช้ครับ เพราะดาวยังน้อยเกินไป โอ้โหดูครับโลอมตะนี่โคตรขี้โกงนะครับ โคตรขี้โกงนี่ปกติตายไปนานแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยเดี๋ยว เอาคะแนน พวกเขาเอาเพนขึ้นเป็นตัวแรกบ่อยมากเลยนะเนี่ย ถ้าไม่มีน้องอมตะตัวเลทอาร์ผมนี่ตัวนี้ค่อนข้างจะแย่นะเซนดี้ถ้าไม่มีเซนดี้นี่ค่อนข้างจะแย่นะกันเพนไม่ได้นะถ้าเป็นตัวอื่นโดนเพนทีเดียวตายได้เลยนะครับ เมลีครับเราก็ใช้เมลีลงมาต่อครับลงตรงกลางครับ เราก็ใช้มายาตะ โอเค damage ค่อนข้างรุนแรงนะครับ โอ้ยไม่ได้ตีเลยยามาตะเราโหโดนละ เอารอด รอดไม่รอดอะดิ โอเค เอาพระลงมา โอ้โหแมวทุบอะไรขนาดนี้ดีนะครับแมวเขาตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอ้โหโดนจุกจุก เปิดอมตะเลย ลงมากี่ต่อ ผมลงมากี่ต่อเลย โอ้โหเขาฮิว เขาฮิว โอ้ตาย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 อย่างงี้ตาย อีกรอบอือหือถึกอะไรขนาดนี้ เฟย่าลงมา ตัวสุดท้ายแล้วไม่มีตัวอื่นเหลือแล้ว
解き放て。
โอเคเรียบร้อยโหเฟย่า เฟย่าแนะนำให้ถ้าเล่นทีมนักเวทให้ปั้นนะครับปั้นเฟย่าลงมานะครับเฟย่าค่อนข้างจะดีนะครับใช้ rate แค่สิบสี่นะครับค่อนข้างที่จะดีมากแต่ผม เอ่อไม่มีตั๋วจะเปิดแล้วครับ เอาอีกสักรอบหนึ่ง วิเวียนอ่ะใช้วิเวียนลงก่อนเลยเหรอ วิเวียนลงก่อนตัวแท้งเหมือนเดิมครับวิเวียน
愛は正義。宝の力を見せる時です。
เดี๋ยวรอเขาเรียกแท้งลงมาก่อนโอเค
栄光の剣。王家の潜め。
โอ้โหเรียกมาพร้อมกันเยอะเลยอะ
夢のごとくヤマタの力よ。
โอเคโดนอยู่
ヤマタの力よ。
โอเครัวๆ
侵略すること火のごとし。大資本。
ไม่เป็นไร
静かなること
กระโดดเสียบ
この命を
หิวไปหิวไป
大資本。すべての罪を貫く。
โอเค
不祥三千、我を守護せよ。
น้องแมวเรามาเหมือนกัน มีบัฟอยู่ ทุบอีกรอบนึง ยังมีบัฟอยู่ นี่ครับมันเพิ่ม damage ได้นะครับตัวที่ผมเอามาแบบเมลี แล้วตัวอีกตัวหนึ่งผมชื่ออะไรนะจำไม่ได้เหมือนกัน ดูไม่ได้ด้วยในนี้ เอาอีกสักเกมหนึ่ง เกมสุดท้ายแล้วนะครับเกมสุดท้ายแล้ว นี่มันรีมารีวิวยามาตะหรือมารีวิวทีมเนี่ยเหมือนมายามาตะจะไม่ค่อยออกไม่ได้ค่อยพูดถึงเลยนะ
奴らを潰すのです。王家の潜め。
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอก่อนรอจังหวะนี่แหละ รอจังหวะเขาลงมาสามตัวแล้วก็จะใช้ยามาตะลงมาครับเพื่อได้เห็นเอฟเฟกต์แบบจัดจัด ชื่ออะไรนะ ชิโยะ
ヤマタの
นี่ครับชิโยะชิโยะก็เพิ่ม damage ให้สายเวทได้นะครับ
火のごとし。栄光の剣。
โอเละหมด ชิโยะกระโดดเอ้ยไม่ใช่ชิโยะชิโยะตายไปแล้ว ดูน้ำแดง
ナイトメアの炎。私がゲームの中で。
ติด stun มาเออแช่แข็งแล้วมี skill แช่แข็งด้วยนะครับอ่า leader ของเรา มีแช่แข็งมีโจมตีแบบ critical ทั้งทีมแล้วก็มีอมตะแล้วก็เพิ่มเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ turn แล้วอมตะของ ของเอ่อ โลงวิญญาณนี่จะไม่สามารถโดนถอดได้จากมิซุกินะครับคือตัวที่ผมเปิดไปจาก อี พี ที่แล้วคือจะไม่โดนลบ buff หรือโดนขโมยแน่นอนครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเอ่อมิยุกิ เดี๋ยวมิยุกิเอามารีวิวหรือมารีวิวทีมหรือมารีวิวเอ่อมิยุกิเนี่ยเอ้ยอ่ามายาตะ มารีวิวมายาตะหรือมารีวิวอะไรเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะดีนะ เอาลงในเว้น พี วี พี ผมว่าผมว่าค่อนข้างที่จะ work เลยนะครับ เอาเอายามาตะลง พี วี พี แล้วเล่นเล่นในแบตแมตช์ธรรมดาก็โอข้างค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปแบบ ผมไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะ ดูแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มพอ สักตาหนึ่งเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยว
魔女の集会、
ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะ
宴の開演よ。
โอเค
妖精の翼
โอ้โหโดนรัวๆ โดนรัวๆ
沈め、侵略すること火のごとし。殺し
โอ้เละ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 
奴らを潰す
ไม่น่ารอดนะครับ ไม่น่ารอด
そして咲き誇れ。バイバイ。私のペット、まだまだ。
โอ้โห เสียง
奴らを潰す。最悪。妖精の翼の中に沈め。殺し火力で制圧だ。聖剣を解き放て。
ผมไม่รอดละ ผมรู้สึกว่าไม่รอดละ กดออกเลย ก็ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เหมือนจะไม่ได้มารีวิวยามาตะนะ เหมือนมาเล่น เอ่อ รีวิว เอ่อ leader ตัวเองมากกว่า leader ตัวใหม่ที่ผมเพิ่งได้มา ไม่ตัวใหม่แล้วตัวเก่าแล้วเพิ่งที่ผมเพิ่งได้มา วิญญาณโลงศพ วิญญาณ โลงวิญญาณ เหมือนที่มารีวิวโลงวิญญาณมากกว่ารีวิวยามาตะอีกนะ ส่วนยามาตะแนะนำให้เติมนะ เติมที่ว่า
ここまで大胆な人間は
ที่ผมพูดไปแล้วก่อนนั้นเนี่ย
あんたで二人目さね。
เติมไปเนี่ย ปลดล็อก ปลดล็อกแพ็กยามาตะนะครับ ราคา สามร้อย แล้วก็ราคา หนึ่งร้อย บาท แนะนำให้เปิดนะให้เติมนะ ถ้าไม่เดือดร้อนเรื่องเงินราคา ร้อยหนึ่ง กับ สามร้อย ค่อนข้างที่ว่าจะไม่ใช่เงินที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับการที่ว่าเราเอาเงินไปซื้อแพทแล้วมาเปิด เติมเงิน เอาเงินไปซื้อเพชรแล้วมาเปิดกล่อง เปิดแพ็ค มันว่า ผมว่านั้นมันแพงกว่าตั้งเยอะนะครับ อย่างนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มนะ สำหรับคน ไม่ค่อยอยากเติมมาค่อนข้าง อยากเก็บเงินไว้ ไม่อยากเติมเปิดแพ็คบ่อยก็เติมพวกนี้ได้ครับ รอนี้หมดเดี๋ยวตัวหน้าก็มีมาอีกนะ ได้ข่าวว่ามีมีมาอีกแน่นอนครับ ตัวหน้า ตัวหน้าเป็นตัวที่ดีอยู่ ไม่รู้มาจริงหรือเปล่านะ แวมไพร์นะ ผมอยากได้มาก ผมต้องเติมอยู่แล้วของมันต้องมี อะไร <laughs> ของมันต้องมีอีก โอเคครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนที่พูดไปก่อนนั้นนี้แล้วนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรแนะนำก็เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ เกี่ยวกับอะไรนะครับ See you ครับ